สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับกับผม วันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดวันที่นะครับ งวดวันที่สามนะครับเดือนเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับที่วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนทางทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ ครับผมจะมาไล่เรียงจากที่ว่าเอองวดที่ผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดที่ลงให้นะครับ ครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับผมลงให้ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามนั้นผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกเก้าห้าสี่แปดเจ็ดศูนย์นะครับ ครับผมผมได้หนึ่งกับเก้ากันให้เจ็ดนะครับ ครับผมตัวเด่นผมจับให้สี่หางรองสี่หาง ครับผม ส่วนเด่นรองไม่เข้านะครับเข้าตัวกันมาเข้าตัวกันตัวกันผมก็จับไว้ให้ห้าหางนะครับ นะครับเจ็ดศูนย์ไม่ต้องกลับนะครับ ครับผม ครับผมส่วนนะครับ อ่างวดวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนะครับ มันออกสองเก้าแปดศูนย์หกหกนะครับหกหกนะครับอันนี้หกหกนะครับ หกหกนะครับ ผมไม่ได้ลงให้วันนั้นคือ อ่าเน็ตผมไม่มีนะครับ เน็ตผมไม่มี พอมาถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดอ่ามาถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าผมลงให้นะครับยี่สิบแปดนะครับผมเชื่อมนะครับ อ่าทำคลิปสั้นๆนะครับเชื่อมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับกับเพื่อนกับเพื่อนกับไอโทรศัพท์เพื่อนนะครับ ผมก็ลงไว้ให้นะครับ ครับผมได้ที่ห้านะครับผมได้ที่ห้ากับหกกันเก้าให้นะครับ กับผมใน ในชุดวินของผมนะครับก็จะมีนะครับ ห้าหกสี่ห้าสามสี่สองสามนะครับ ตัวเด่นตัวรองผมจับไว้ให้สี่หางนะครับ งวดที่มันมีน้อยผมก็จับไว้ให้น้อยนะครับส่วนตัวกันก็สามสาม สี่สามและสามสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าสองนะครับ ส่วนเบิ้ลนะครับห้าห้าหกสองสองสี่สี่เก้าเก้าอันนี้เราได้ทั้งบนเราได้ทั้งบนเราได้ทั้งล่างนะครับส่วนล่างเข้าตกกัน นะครับเราได้ตกกันกับตัวเบิ้ลแค่นั้นนะครับ ครับผม ก็พอมาถึงวันที่สามสิบนะครับผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับวันที่สามสิบวันที่ออกห้าแปด หนึ่งแปดสามหกนะครับผมไม่ได้ลงให้เพราะว่างานเยอะนะครับงานเยอะนะครับงานเยอะไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาผมเลี่ยงหาเวลาก็ไม่ได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่า คนน้อยนะครับกับพนักงานน้อยนะครับ งานมันเข้ามาทีเดียวก็ เข้ามาทีเดียวก็เลยไม่ไหวนะครับไม่สามารถมีเวลามาลงให้เพื่อนๆนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ครับผมไปดูนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วครับ อ่า นะครับ วันนี้นะครับผมได้วันที่สามนะครับเดือนเจ็ดนะครับผมได้ตัวรูด ในตัวอ่ารูดนะครับเด่นที่สองรองเจ็ดนะครับการในห้านะครับ สองผมก็จะตีเป็นห้านะครับ ถ้าใครจะตีเป็น อ่าเลขเลขเจ็ดจะเป็นเลขหนึ่งอะไรก็ ก็แล้วแต่นะครับครับผมผมเอาแค่ตัวเด่นนะครับมาตีเป็นนะครับ คือผมชอบนะครับผมชอบห้านะครับ ชอบห้ากับสองนะครับ อ่า ครับผมผมก็จับให้ตามนี้นะครับส่วนตัวชุดวินนะครับชุดวินนะครับชุดวินสูตรที่หนึ่งอ่าสูตรที่หนึ่งผมเอาตัวหลักนะครับสูตรที่หนึ่ง อ่าสองเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ห้านะครับ เก้าสี่นะครับอ่าผมจับตัวนี้รอบนี้เลขมันเยอะนะครับผมจับให้ตามปกตินะครับห้าหางนะครับ ห้าหางเด่นนะครับสองศูนย์สองห้าสองเก้าสองหนึ่งสองหกนะครับ ส่วนตัวรองนะครับส่วนตัวรองก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะครับกันให้ห้าหางเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร คิดว่าเยอะก็ อ่า ก็ไม่ คิดว่าเยอะว่าโอเคไม่ตามนะครับไม่ชอบนะครับเลขเยอะก็ ไปตามอาอาจารย์ที่ให้เลขน้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเป็นแค่แนวทางก็ ดูจากแนวทางนะครับไปดูใจใส่อาจารย์ใหญ่นะครับ ว่าเลขเป็นยังไงตัวไหนที่ตัวตัวเองชอบก็เอาตัวนั้นนะครับจับเอาตัวนั้นเลยนะครับ ครับผม ห้าสี่ห้าเก้าห้าหกหกสี่หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้านะครับรัฐบาลออกหนึ่งหกนะครับ อ่า ระวังจะเป็นหนึ่งเก้านะครับหนึ่งหกหนึ่งหกผมก็มีในชุดวินนะครับอ่างวดที่ผ่านมาเมื่อที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะครับรัฐบาลผมรัฐบาลหรือออมสินผมก็ไม่ได้ลงให้ผมก็เอาสูตรนี้นะครับที่ทำนะครับ นี่จับนะครับผมจับนะครับผม ผมผมผมได้นะครับ มันออกหกศูนย์ห้านะครับ ผมก็ได้นะครับ ส่วนออมสินนะครับออกห้าสี่หนึ่งผมก็ได้เหมือนกันนะครับห้าสี่หนึ่ง นะครับ อ่า ห้าศูนย์ ผมผมจะเอาตัวชุดวินด้วยนะครับเล่นนะครับเวลาผมเล่นนะครับ ชุดวินนะครับชุดวินด้วยนะครับผมเล่นนะครับ อ่าก็ศูนย์ห้านะครับหนึ่งหกก็ในชุดวินทางเข้ารัฐบาลทั้งบนทั้งล่างนะครับ อย่าลืมนะครับผมจับไว้ให้นะครับชุดวินนะครับ อ่า ถ้าเป็นรัฐบาลออมสินจะชอบนะครับ จะชอบออกมาในชุดวิน นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสูตรที่สองนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับผมได้ตัวรูดสี่กับสามนะครับถ้าใครชอบนะครับ นะครับตามนี้นะครับส่วนมากน่าจะได้เป็นเบิ้ลน่าจะจับ ตัวไม่เยอะนะครับลองจับดูนะครับ ไม่เยอะนะครับสี่สามสามสองนะครับสองหนึ่งหนึ่งศูนย์มีแต่เบิ้ลเบิ้ลนะครับ มีแต่เบิ้ลนะครับก็ไม่รู้ว่าเบิ้ลจะมาไหม แต่ว่านี่แน่ๆคือเลขมันน้อยนะครับจับได้เลยหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ก็จับไว้แล้วนะครับ นะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ